หนึ่งทำอะไรน้อง
ไอ้ยุทธทำไมมึงทำแบบนี้ฮะไอ้ยุทธ
ไอ้การ์ดปล่อยฮาคิ
One enemy remaining. Spike down. C.
เฮ้ยวอลพอดีเลย วอลพอดีเลยเหี้ยเขาขึ้น ร้อยสิบ แล้วก็โดน
มาอีหนู
ฆ่ามัน วาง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 
ไอหนึ่งไม้ไอหนึ่งไม้นี่
อุ้ยในไซส์
เฮ้ยลิงลิงลิง
ลิงมาลิงมาลิงแจกหัวใจเข้าไปให้เจอ มาเถอะแม่
เร็ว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 ข้างบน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  ใช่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 
เฮ้ยแผนแม่
โอ้ยวางสิ
แต่ละคน
โอเมนอยู่เอนะ
คิวกันมาก
มาแล้ว
One enemy remaining.
ตัวหนึ่งโอเมนใกล้ๆเลย อยู่นี่อยู่นี่ มีแค่สองทางเท่านั้น
อันนี้มันเพิ่มก่อนหรือว่าลดก่อพี่เนี่ย
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มเกาะเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะ
หมายถึงเพิ่มก่อเรา
ใช่ใช่เพิ่มเกาะเราเพิ่มเกาะเรา
อ้าว ไม่มีมุก
ไม่มีไม่มี อันหนึ่งออกไปแล้ว อุ้ย skin ลิง
I surrounded by minha família.
ขอบคุณครับ
Won't lose.
Thank you
โอ้ยอยู่ไม่แพ้อีกแล้ว ไม่ต้องถือไปเลยนะผู้ไอ้เหี้ย
ก็โยนให้แล้วไง
มึงทำหน้าที่อะไร มึงมีฮิวไหมแล้วมึงก็ไปแผนแค่นั้นแหละ
มาบอมอ่ะโอ้
<laughs>
ถึงสายคนแรกตลอด
กดตัวบาทนะ
เข้าบีก็ได้
ไอ้สองสว่างนี่แม่งทะเลาะกันตลอด
เป็นอย่างดู
ไซเฟอร์อยู่นี่
มันแค่เจ็บ
กลางอาณาเขตดิ หาแท็บก่อนแท็บแตกแท็บแตก
กลางอนาคิน
ลองแท็บ เฮ้ยมีบิดมีบิดด้วย มีบิดในไซส์
เออรู้แล้วรู้แล้ว
พี่หมิงสบายอยู่ที่พี่นะ
เออรู้แล้ว
นี่โดนไปดิผู้ชาญ
มีอีกตัวนึง
กูติ๊ก
อุ้ย
อุ้ยยิงไม่โดนไอสัตว์
เฮ้ยถอยมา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 
ยิงเสีย
เข้าบีเลยเร็วเลย
เมย์นี่โอ้
ไอเอเมน
อันไหน
มันมันจะอยู่ใน
เอเหรอ
แล้วมันตายเร็วหันหันหันมาดูหน่อยหันกลับมาดูหน่อย
อยู่อยู่อยู่ในโบสถ์
ไปแล้วเหี้ยเกือบตาย มันดันเหรอ
ถอยแล้วถอยแล้ว
ฆ่ามันดิรออะไรอ่ะ
ไอ้แล้วฆ่าจริงด้วยฆ่ารักเจ้า อยู่หลังกำแพงนู่น
ถอยไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่อยู่หลังกำแพงนี้จริง
Good attempt.
ใกล้ๆสวย
Be at
โอ้โหเกือบ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย การไปวางน้องโอ้ย
ๆโอเคโอเค
เป็นไง
เอ้า
หายไปไหนวะเอาไปนู่น
เหี้ยหลังสโมกกู
หนีจริงเหรอวะ
หนิงตัวหนึ่ง
การไม่ไปวางแล้วโอ้ย
โอเคโอเควางแล้ววางแล้ว
ออกมาแล้ว
One enemy remaining.
การจะมาวางบี
Reloading.
ตกใจหมดเลย
เรื่องจริงเลย
ฉลาดมากน้องมาแล้ว
You were a boulder. I
โอ้ไม่ยอมกูเลยดิ
ที่หาอยู่นะ เขาอายเนี่ย
เขาไงอะไร
เขาอายวิ่งหาอะไร
หาคนไง
เฮ้ยรู้สึกว่าถ้าอยู่กับตัวเกาะจะมีสองร้อยว่ะเลยไม่อยากแพ้เลยกลัวเสียเกาะ
เป็นความคิดที่ดี
ความคิดที่ดีดีก็แย่แล้ว
Let's go.
ไอ้เด็กเคี้ยนั้นเขาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ่ะอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยกูโดนเข้าหลัง การมาชุบการชุบก่อน
มีปืนเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมาคุมกำเนิดกันได้ไหม
อย่าทำกันแบบนี้
อุ้ยเจ็บมาก
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
One enemy
ตัวนึง
โอ้
เหี้ย
โอ้ยช็อกดาบเลย
เอ้าหมอเนี่ย
Last round before the switch.
ช็อกแล้วพี่ช็อกแล้วพี่
Before we lose them. Can someone get this? Thank you.
เอาสไปมาแม่งกูจะแพ้มัน
กูลองกูลองถือมึงดิกูลองถือมึงดิ
กูจะแพ้มันกูไม่มีเกาะกูจะสู้มันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลองถือไปบอกมึงดิว่ามันจะนี่ไหม
เอามากูจะถือเองเฮียนี่
ดังโดนแย่ง
อะไร
ดังโดนแย่งกันแล้ว
เอ้า
โอ้
Spike down A.
I have the spike.
ไปไม่มี
การเอากล่องเอากล่องไปวาง
การชุบก่อนดิค่อยไปวาง
One enemy remaining.
ดี
เฮ้ยไอ้ยะโอเมน
อย่างนี้เลย
Switching sides.
โอเมนมันอันติออกไปแล้วมันก็กลับมาที่เดิมไอ้เหี้ย
ก็มันออกไปไม่ได้ไง
เออมันบอกว่าสวัสดีครับ
สว่าง
เอ้าก็มาด้วยกันอยู่เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
โอ้ยผุ
ผู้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 
อายุสแกนได้ไหม
double ผุผุนี่
การไป
triple ผุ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 
พอแล้วเล่น
อ๋ออ๋อ
ไม่เหลือไว้เลยพรุ่งนี้เลยไง
การสโลว์ไปเลย
โอเค slow ด้วยลูกโม่
ไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเองเออถือปืนไหมถือปืนไหม
เจ๋ง แอนเดอร์มีได้จอดกัน เอ้าแล้วพี่หมิงไปคิวตอนไหนอีกวะ
โอ้โหพี่โหเลยดิ
สวย
เห็นแล้วนะผมไม่เห็นว่ะพี่
เข้าสี่แล้วสี่เต็มเลย
อุ้ยแบบนี้
ลองบีลองบีลองบี
กัดซ้าย เชี่ยมันติดแถบรอเลยสัตว์
มาจริงนะเนี่ย
ใครยิงประตูอ่ะ
สมองหมดสมองหมด
โอ้รู้กูอีกว่ากูจะเล่นมุมนี้จะว่าไม่สโมกไว้รูเบลเลอร์เลย
อุ้ยซ้ายไม่มีเหรอยศ
เอาไว้วางเป้าเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไปได้ไงวะ เอ้า
อาจจะเข้าสี่
อุ้ย
ไปไหนตีเอาน้ำมา
โอ้โหไอ้เหี้ยดิหลอยตลอด
Last player standing.
โอ้ย
อย่างร้อยอ่ะ มันดันมันดันดันดันไปซีทีอ่ะ
อุ้ย
ซีทีป่ะวะ
Spike planted.
แค่นี้ระวังนะ
One enemy remaining.
โอ้ยเฮียนั่งมอง
ไอ้สัส
เอาสเกาเตอร์นี่ว่ะ
สายแหละไม่มีแล้วมันปิดอย่างนั้นอะ
มองที่ได้เล่นในซ้าย
เคลียร์หลังไซด์แล้วก็ถ้าไม่มีก็ข้างนอกแล้ว
เฮ้ยเสียงโดดเอ้ยไม่รู้มโนมั้ง
เอ้ยมึงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
โดด
ข้างนอกแล้ว
โห
ได้แล้วนะแต่สู้
ตายแล้ว
ไม่ตาย
Enemy spotted A.
ระวังระวังโอเมนโอเมนวาร์ปแล้ว
ลอง
ระวังระวัง เอ coming A coming bro เอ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 โอเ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 อ coming โอเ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 อโอเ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 อ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่เอไม่ได้ coming มัน coming C
เอ้าคือยังสั่นเหรอ
สวยหนึ่ง
เฮ้ยเอ้า
เปลี่ยนปืนมาเอ้ยยุดยุดไม่ต้องโยกยุดเล่นตรงนั้นไปเลย
โยกได้ถ้าใช่เธอ
โอเมนยังอยู่นะ
โอ้ไกลว่ะ
มุมมุม
มามาเดี๋ยวพี่พา
ไม่ค่อยดี
โอ้ยร้อยยี่สิบพี่
มันได้
มาแล้วอยู่นี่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 
ได้ชุบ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 ได้
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
มันอยู่นี่ด้วยพี่
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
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 จ้า
เฮ้ยโอเมนเมียนติ
Spike down. C.
เฮ้ยไปไปยืนรอไว้
มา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 
ไม่ทัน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 
ไปแล้ว
อยู่อยู่เอ
วางแล้ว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 
ไม่เก็บ
Spike planted.
รอรอรอเทเทกันได้พี่
โอเค
โอ้ยพี่หมิงคนเดียวก็ไหวแล้ว จริง
เออจริง
เนี่ยวิ่งดุ่มๆเข้าไปยิงอ่ะหัวแตกเลยโอเมน
ดุมดุมดุมมาจาเล่ดุมเหรอ
โอ้ย
Satchel out.
กัดมา
Satchel out.
ไม่เจอว่ะ
เฮ้ยในสโมกฮัลโหล
เอ้าเอ้ยแล้วมันไม่ฆ่ากูวะ
ได้ไงวะ
อะไรครับเนี่ย
มันยิงก็ยิงไม่โดน ยิงตามเสียง
มันมีตัวแคมป์อยู่ตัวนึงเฮียสอง
พี่บอกแล้วน้อง
มีมีทุกตา มีทุกตา
พี่บอกอยู่แล้วว่าโอเมนมันอยู่ตรงนั้นแหละน้อง
อะไร บอกตอนไหนอ่ะ
พี่บอกว่าโอเมนมันยังไม่ไปนะ
อะไรอะไร
มันอยู่ตรงนั้นแหละ เองไม่ต้องโยก เองไม่ต้องโยกไปไหนนะ
เอาโยกได้ถ้าใช้เธอไงพี่
อันนี้ต่อปากต่อคำ
เฮ้ยมันยังอยู่ตรงนี้ ร้องลั่นเลย
อุ้ยมามาแล้ว
มาได้ดัง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ
โอ้โหร้อยยี่สิบไม่เข้าหัววะ
การไม่ไหวอะวะ
มีตัวฮิวเลย
แบบว่าวางเป้าช้าเกินเมื่อกี้
Launching smoke.
โอเมนอยู่ที่เดิม
เอ้า อะไรวะเนี่ย
อุตส่าห์โดนกูสองตัวอยู่ที่เข้าเลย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 การเข้าไปแล้วการเข้าไปแล้ว
ในในทีมีป่ะ
อายุมึงวางหน้าเฮ้ยเข้ามาแล้วลงมาแล้วยุทธ
ระวังระวัง
ลงมาแล้วลงมาข้างในข้างใน
มีตัว
มาตาม
ไอ้การชุบพี่ได้น้อง
มันอยู่ลึกเกินไปหรือเปล่าพี่หมิง
ทีตัวหนึ่งทีตัวหนึ่ง
โอเมนโอเมนอยู่ในที
การขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทรี
Last player standing.
เฮ้ยกูโดนวางยา
เอาจริงนะ อันนี้นะ พวกมึงก็โดนอยู่ดีเว้ย เหี้ย ไอสัตว์แค่นี้แหละ พอแล้วเหี้ยเล่นเกมแล้ว